นี่ก็อยู่กับผม หนึ่งสี่ห้าสอง Gamer นะครับ ซึ่งอยู่กับผมมันก็มันก็จะแบบ ไม่ไม่ไม่แบบอยู่ในช่วง ไร้สาระนะครับกูไม่อยากจะโม้ครับ คือ วันนี้เป้าหมายของเราก็คือการ เอาตัวรอดนะครับ ยังไง คือเราห้ามโดนกินนะครับ โดนกินเหี้ยอะไรวะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมหนึ่งสี่ห้าสองนะครับเออ โอ้ย เอ้ยทำไมมันมีผิด เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยผมโดนผมโดนแล้ว ช่วยด้วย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  กูจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหนี่คือกูหนีโอ้โหกูหนีแบบยังหมาเลยครับ
Nope.
คือตอนนี้เราต้องหนีอย่างเดียวนะครับว่า ตอนนี้เราโดนไม้หัวนะครับ ให้ตายเถอะพระเจ้าทำไมเราต้องมาโดนไม้หัวอะไรตอนนี้ด้วย ไอ้ผีกระดูกบ้าเฮ้ย โอ้โห คือตอนนี้เราก็ต้องหนีนะครับเออเรา คือถ้าเราอยู่นี่เราแตกแน่นอนนะครับอืมเราแตกแน่นอน
Okay.
มาดูกันครับว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ โอ้ยแหลกเหลือเกิน อยากได้อะไร พี่ก็พร้อมจะเป อยากไปเที่ยวที่ไหนหรือจะเป็นทะเล จะไปดูหนังกินข้าว เออกูโดนกูโดนที่อะไรอีกแล้ววะเนี่ย มาดิครับมาดิครับมาดิครับไม่ได้กลัวแมงมุมหรอกนะ มาดิครับมาดิครับ คือของพี่ก็อย่างเยอะครับไม่ มาดิครับ เออคือพี่ชนะครับชนะแมงมุมครับ คือเลือดไม่หมดเลยครับ คือพี่โหดเกินไงน้องๆก็แบบ วันว่างๆของผมนะครับ อย่าหนีดิหมู คือทำจริงแล้วพี่แบบทำฟาร์มเลยนะ แบบเลี้ยงพวกวัวพวกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง คือสภาพมันก็ยังดีอยู่นะ เห็นไหมมีพวกหมีอะไร นกแก้วก็มีนะ คือแบบพี่โหดเกินนะครับน้องๆเห็นไหม
Okay.
โอ้ยซอมบี้ เราต้องไปอยู่ใกล้โกเลมนะครับว่าเราจะปลอดภัย ถ้าเราอยู่นี่คือก็คือโกเลมของพี่นะอันนี้มันชื่อว่าจ่าเฉยนะครับคือแบบ มันคอยดูแลพี่ไงเออประเด็นอะ ก็มีพวกแมวอะไรนะ โอ้ยผมดูโอ้ยเหี้ยหมูป่า ไอสัตว์หมูป่าหมูป่าไล่ขวดกูช่วยด้วย หนีแล้วเว้ย กูทำอะไรผิดวะไอ้เหี้ย กูทำอะไรผิดวะเนี่ยโอ้กูตกน้ำ อือหือ ไอ้หมูเวน คือมันโจมตีมนุษย์ว่ามันเป็นอะไรของมันนะ เป้าหมายของเราคืออยู่ให้ถึงเช้านะครับถ้าเราอยู่ถึงเช้าปั๊บเราก็จะรอดนะครับ คือรอดจากพวกซอมบี้นะ พอเรารอดปั๊บเราก็แบบยังไงภารกิจก็สำเร็จนะครับ
Okay.
ภารกิจของเราคืออยู่ให้ถึงเช้าให้ได้นะครับ ใกล้เช้าแล้ว โอ้มันตามมาไม่ได้แล้วไอ้หมูบ้าน คือไม่เข้าใจเลยครับทำไมมันต้องมาโจมตีกูด้วยโอ้โหอีกแล้วเหี้ย สัตว์ กูผิดอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม ไอ้เหี้ย มันกับในประเทศกูออกจากเกาะไงไม่รู้ ก็มาดิครับผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับก็แค่หมูกระโปกกระโปกอะครับพี่พี่ตีทีเดียวก็ตายแล้วนะ ตอนนี้ เรากำลังจะไปบ้านเรานะ โอ้ยแค่มันไม่ตามมาแล้วเย่ ในที่สุดก็รอดนะครับเพราะว่า เราจะไปดูกรงนกของเรานะครับว่า เราจะลองตีจ่าเฉยดูนะครับว่ามันจะตีผู้ ผู้เป็นคนสร้างมันหรือเปล่านะครับมันจะ เฮ้ยมันไม่สู้อะเฮ้ย เฮ้ยสู้ดิวะเฮ้ยโอ้ยไอ้กระจอก